โอ้ น่าจะเป็นเกียร์สองหนึ่งครับ อืมสบายเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูรถอีแต๋นขนมันครับผม หกล้อครับ นี่เป็นรถของอู่ช่างแคปครับผม นี่แรงเลยทีเดียว เสียงนิ่มเลยเสียงนิ่มเลย เครื่องร้อยห้าสิบห้า อ้าวต้องรีบๆเลยแล้วครับเพราะว่า เมฆฟ้า เมฆฝนดำมาแล้ว โอ้ลมเย็นดีครับ แหมแรงดีจริง ทรงบุกไปดีครับ โอ้ช่างแคปยังไม่ยอมครับ นั่นแหละทำทางอันนี้จะใส่อีกครับ จะเข้าไปใส่อีกครับ นี่ก็ มันก็ พอสมควรแล้วนะครับเนี่ยแต่ยังไม่พอใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อีกกำลังทำทางก่อน สักครู่ โอ้เปลี่ยนใจไม่เข้ามาแล้วครับแค่ถอย ถอยเข้าไปแปะตรงนั้นครับ แล้วก็จะแบกขึ้นตรงท้ายให้มันกดท้ายนิดหนึ่ง แหมรูปร่างหน้าตาบึกบึนเลยทีเดียวครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับผม ประดิษฐ์เองสร้างเองครับ นี่ฮะ ไปเรียนช่างกลต้องเรียนแบบนี้ครับต้องได้ความรู้มาแบบนี้ครับ ฝีมือมี มีมีฝีมือและก็มีความคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์ครับผม อ๋อจะขึ้นปีน จะปีนไหมโอ้โหไม่ปีนนะ ใส่เกียร์ถอยอะไรถอยเนาะประมาณสักสงสัยน่าจะเกียร์สอง เอาจอดตรงนั้นเลย เอาอะไรทีเนี้ยช่างแคป เต็มเลยทีเนี้ยหลังเตาเลยหนู คิดดูครับกระบะยาวสามเมตรห้าสิบกว้างสองเมตร ใส่หลังเตานี่ เอ้ย ประมาณกี่ตันเนาะนี่ ห้าหกตันประมาณนั้นหรือเปล่า มันจะออกไปแล้วครับ โอ้กำลังคุยโทรศัพท์แป๊บนึง ทางขึ้นตรงนั้นจะมีเนินนิดหนึ่งตรงมอไซค์อ่ะ เดี๋ยวค่อยดู รอชมครับ อ๋อช่างไป โอ้ น่าจะเป็นเกียร์สองหนึ่งครับ นี่ สบายเลย หมูหมู รถก็ยังทำไม่เสร็จครับบางโซนก็ยังไม่ได้ทำฮะ ก็สายไฟอะไรก็ยังไม่ได้เดินครับ แต่ว่ามีงานก็เอามาทำงานก่อนครับเป็นขนมันเนาะหน้านี้ มันนาครับ เออขุดมันออกจากนาครับจะได้หว่านข้าวเนี่ย โอ้ขนอ้อยนี่เหมาะเลยครับปีนี้ ก็เดี๋ยวจะออกจากทางแคบๆเนี่ยไปถ้าถึงโรงโรงราเอ่อ แล้วไปถึงราดยางครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปครับจะดูความเร็วมั่งครับบนราดยาง โอ้ตรงนี้มีเอ่อ น้ำบาดาลด้วยมีสเมิร์ดด้วย ไว้ดูดใส่นาพอดีเลย น้ำไหลแรงวะตา
ฮะ
ไหลแรงไหม
แรงครับ
ดูดใส่นานี่เลยไหม
เพราะว่า เขาปลูกกับพืชแบบนี้
อ๋อเขาปลูกอะไร
เออ เขาไว้เฉพาะปลูกพืช
อ๋อนึกว่าดูดใส่นา
แต่ใส่หน้าก็ได้
เนาะ
ใส่หน้าก็ได้ เอาไว้มันจำเป็นเพื่อปลูกผักขายนะแกนักปลูกผักขายอยู่แล้วเกษตรกร
อืมครับ ครับ